สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการทดสอบการใช้ I/O ของตัวมอนิเตอร์นะครับ ซึ่งตัวมอนิเตอร์ก็จะมี I/O อยู่ทั้งหมด แปด ขาครับ ซึ่งเราสามารถที่จะตั้งค่าได้ที่โหมด Arming ตรงนี้ครับ ก็ในการทดสอบเนี้ผมจะใช้ตัวมอนิเตอร์ที่เป็นตัว I/O เนี่ยในการเปิดรีเลย์ของตัว Akuvox อาร์ ยี่สิบ ซึ่งผมจะใช้วิธีการเปิดโดยการเปิดผ่าน HTTP ครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมได้เปิดตัว HTTP ของตัว อาร์ ยี่สิบ เพื่อใช้เปิดรีเลย์เป็นที่เรียบร้อยครับ แต่ผมเปลี่ยน password ก่อนเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ก็แค่เป็นการทำให้ตัว อาร์ ยี่สิบ ตัวนี้เนี่ยใช้ใช้งานรีเลย์ได้ เดี๋ยวผมก็จะทดสอบให้ดูครับ ขั้นแรกเนี่ยเราต้องเขียนตรง HTTP เอ พี ไอ ตรงนี้ก่อน ซึ่งในที่นี้ผมได้เขียนไว้ที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เอา ไอ พี ของตัวที่ต้องการที่จะเปิดเนี่ยใส่เข้ามา โดยคำสั่งก็จะเป็นแบบนี้ครับ โดยเริ่มต้นเนี่ยก็จะให้เป็น ไอ พี แล้วก็ตามด้วยคำสั่งนี้ครับ แล้วก็มีโค้ดว่า open door and username แล้วก็ใส่ username เข้าไปที่เราตั้ง ก็คือผมตั้งเป็น admin ก็คือเป็น user username ที่อยู่ตรงนี้นะครับ ไม่เกี่ยวกับ username ของการล็อกอินใดๆ ก็คือขึ้นอยู่กับที่เราตั้ง ส่วน password ก็ขึ้นอยู่กับที่เราตั้งด้วยครับ ส่วน door number ก็จะเป็นอ่าเท่ากับศูนย์นี่ก็คือตัว อาร์ ยี่สิบ อะครับ ในการเปิด relay A เนี่ยเขาจะใช้เป็นเลขหนึ่ง ถ้าเกิดจะเปิด relay B เนี่ยจะใช้เป็นเลขสอง ในส่วนของตัวมอนิเตอร์เนี่ยรีเลย์หนึ่งของตัว ซี สามหนึ่งเจ็ด เนี่ย ถ้าเกิดจากกดเนี่ยจะต้องเป็นเลขศูนย์ครับ รีเลย์สองก็จะเป็นเลขหนึ่ง ซึ่งมันจะสลับกัน ก็ถ้าเกิดเป็น ซี สามหนึ่งห้า อ่าใช้เป็นเลขหนึ่งดู ถ้าเกิดว่ายังไม่ได้ก็เปลี่ยนเป็นเลขศูนย์ครับ ก็ก็น่าจะได้แล้ว แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเราต้องมาที่ phone แล้วก็ call feature แล้วก็เราจะต้องใส่ ไอ พี ของอุปกรณ์ที่จะให้ access เข้าไปครับ ซึ่ง ไอ พี ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามันมีมากกว่าหนึ่ง ไอ พี เนี่ยให้เราใส่คั่นด้วยเครื่องหมายเครื่องหมายนี้ครับ ผมเรียกว่าอะไรดีก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็มันสามารถที่จะใส่ ไอ พี ได้ทั้งหมด สี่ ไอ พี ครับ เพราะว่าตรงข้อความมันจะเต็ม อันนี้ก็คือ สี่ ไอ พี แล้วเดี๋ยวผมลองใส่ตัว X เข้าไป มันก็จะสุดแค่นี้ครับ ก็คือจะได้แค่ สี่ ไอ พี เท่านั้น จากนั้นเราก็กด submit ตรงจุดนี้ไปครับ อ่าเดี๋ยวสรุปมันอีกรอบครับ ก็คืออันดับแรกคือให้ใส่ตัว ไอ พี ที่ต้องการ access ตัวอุปกรณ์ตัวนี้ ตัวอุปกรณ์ตัวนี้ก็คือของผมก็คือเป็น ซี สามหนึ่งห้า อุปกรณ์ที่ให้ access สมมติว่าเป็น ซี สามหนึ่ง อ่ะของผมเป็น ซี สามหนึ่งเจ็ด ครับพูดผิด อ่าสมมติว่าอุปกรณ์ที่ให้ access ก็เป็น ซี สามหนึ่งห้า ตัวที่ หนึ่ง ตัวที่ สอง ตัวที่ สาม ตัวที่ สี่ ก็คือได้แค่ สี่ ตัวเท่านั้น ก็เราก็ใส่ ไอ พี ตัวนั้นไป เมื่อใส่ ไอ พี เสร็จแล้วเนี่ยให้เรามาเซตที่เดี๋ยว submit ก่อนเผื่อมันมีอะไรเปลี่ยนแปลง โอเค แล้วเราก็มาที่ตัว relay ตรงจุดนี้ครับ แล้วก็เรามาที่อ่า Open Relay via HTTP แล้วก็เปิด Enable เข้าไป แล้วก็ใส่ username ตามที่เราต้องการ ใส่ password อันนี้ผมใส่เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ผมใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็ให้ให้เราสร้างตัวให้เราพิมพ์ตัวนี้ขึ้นมาครับ ก็ถ้าเกิดว่าเป็นตัว monitor มันก็น่าจะเป็นเลขศูนย์ครับ ก็ให้เราใส่เป็นเลขศูนย์เข้าไป ตัว ไอ พี ก็ใส่ให้ถูกต้อง ซึ่งอันนี้ก็คือเป็นวิธีการเดี๋ยวผมจะลอง access ตัว Akuvox ตัวนี้ก่อน ถ้าเกิดว่ามันมีการ access เนี่ยตรงสถานะของ relay ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น high ครับก็เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเป็นหนึ่งครับ ตัว door phone เนี่ยมันก็จะเป็นหนึ่ง อ่ะตรงนี้มันเป็น high เรียบร้อยแล้ว แต่พอเสร็จอ่าเสร็จเวลา สาม วินาทีที่เราตั้งไว้เนี่ยมันก็จะกลับเป็น low เหมือนเดิมก็คือมันจะเป็นการแบบการเช็คอะครับ มันให้ติดยาวไม่ได้ มันสูงสุดได้แค่สิบวิ ส่วนของตัวมอนิเตอร์เนี่ยมันจะแตกต่างไปตรงที่ว่ามันมี never อยู่ด้วย ตรง never ตรงนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นการเปิดถาวรหรือเปล่า แต่เมื่อเปิดมาแล้วเนี่ยมันก็ต้องปิดอ่าอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะเป็น close หรือเปล่านะครับ อ่าเปลี่ยนเป็น relay หนึ่ง ตรงนี้เนี่ยผมจะเปลี่ยนเป็น never แล้วก็อันนี้เป็น relay หนึ่งก็คือศูนย์ อันนี้ close relay เดี๋ยวผม open relay ก่อน อันนี้เสียงอาจจะไม่ได้ยินนะครับ แต่ผมลอง test ที่ผมลองฟังเองดูก่อน ว่ามันทำงานถูกต้องหรือเปล่า อ่ะ ตอนนี้รีเลย์ผมได้ยินเสียงรีเลย์เปิดนะครับ อ๋อรีเลย์ปิดด้วย กับว่าต่อให้เรา อ๋อ เมื่อกี้ผมน่าจะลืมกด submit เดี๋ยว submit อีกรอบนึง never เอาใหม่ ผมได้ยินเสียงรีเลย์ติ๊กแล้วครับ โอเค รีเลย์ไม่ดับ เดี๋ยวผมลองเป็นเปลี่ยนเป็น close ไม่รู้ว่ามันได้หรือเปล่า ไม่ได้ มันน่าเป็นคำสั่งอื่นครับ ถ้าเกิดว่าต้องการให้มันติดยาวๆเนี่ยก็คงต้องมาปิด ต้องก็คงต้องมากดเปลี่ยนตรงนี้เป็น never ครับ แต่การปิดมันเนี่ย ไม่แน่ใจว่าใช้คำสั่งอะไร ส่วนในการใช้งาน I O port ที่มี แปด ขาเนี่ย เดี๋ยวผมจะเริ่มต่อจากนี้เลยแล้วกันครับ ก็อันนี้เมื่อกี้ผมเปลี่ยนเป็น เจ็ดสิบหก เอ๊ะ เจ็ดสิบแปด เดี๋ยวผมลองผมลองให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น open มันจะมี high ขึ้นมา ก็คืออันนี้เนี่ยผมติ๊กกับตัวเบราว์เซอร์ของตัวหน้าเว็บ แต่ถ้าเกิดจะใช้ I O ที่มันมี แปด ขาเนี่ย มันมีมันต้องตั้งค่าเยอะนิดนึงครับ ซึ่งเราต้องมาเปิดการใช้งานขาพวกนี้ มันจะมีโซนหนึ่งโซนสองถึงโซนแปดครับ ซึ่งไอ้พวกนี้เราไม่จำเป็นต้องไปสนใจมันก็ได้ครับ เราก็ตั้งเป็นอะไรก็ได้ แล้วก็โหมดเนี่ยเป็น เอ็น ซี เอ็น ซี ก็คือการเอาขา input ขาที่แปดเนี่ยต่อลงกาว มันก็จะเป็นการ trig แต่ถ้าเกิดเป็น เอ็น โอ เนี่ยก็คือเบื้องต้นเนี่ยต้องให้ต้องให้ขาแปดเนี่ยมันช็อตกับกาวก่อน จากนั้นเราก็เปิดขาแปด อันนี้มันก็จะทำงานมันก็จะยุ่งยากนิดหนึ่งครับ เบื้องต้นก็ให้ใช้เป็น เอ็น ซี ดีกว่า แล้วเราก็กด submit ตรงนี้ไปครับ ตรงตรงหน้าของโซน setting ก็จะมีเพียงเท่านี้ ต่อไปก็ไปที่ arming mode arming mode ตรงนี้นะให้เราเลือกเป็น away ไป ก็ก็แล้วแต่โหมดละกันครับ ก็จะเป็น night หรือว่าเป็น away หรือว่าเป็น indoor ส่วนตรงนี้อันนี้ผมใช้เป็น away นะครับ ตรง defense defense อันนี้ไม่ต้องไปสนใจครับว่ามันทำไมมันถึงเขียนว่า defense เพราะว่าในโหมดของ arming mode เนี่ยมันไม่ได้ออกแบบมาให้ใช้แบบ input แบบทั่วไปครับ มันประยุกต์ใช้ได้หลากหลาย ซึ่งในที่นี้ผมจะประยุกต์ใช้เป็นแบบปุ่มคีย์ลัดในการกดเปิดรีเลย์ของอีกฝั่งหนึ่ง ซึ่งเราก็ต้องเปลี่ยนตัว delay ตรงนี้ให้เป็นศูนย์ให้หมด เพื่อเวลา trig เนี่ยระบบมันจะได้ทำงานทันที ซึ่งในที่นี้ผมต่อไว้ที่ขาแปด ผมจะเปลี่ยนเวลาให้มันเป็นศูนย์เป็นศูนย์แล้วก็กด submit ครับไอ้ตรงข้างบนนี้ไม่ต้องไปสนใจมันครับ มันใช้งานไม่ได้อีกแล้ว เพราะว่าเราเลือกโหมดเพียงแค่ away เมื่อเราติ๊กเสร็จแล้วเราก็กด submit ครับ อันนี้ก็คือ หัวข้อที่ สอง เสร็จไปแล้ว เมื่อกี้หัวข้อที่ หนึ่ง ก็คือการมาเปิดตรง enable ตรงนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น N C ไอ้ตรงนี้เราจะเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้ก็แล้วแต่ แล้วก็มาที่ arming mode arming mode แล้วก็เลือกโหมดไหน แล้วก็ไปเซตที่โหมดนั้นครับ ซึ่งในที่นี้ผมเลือกโหมด Away อ่ะผมก็มาเซตตรง ผมใช้ input แปด เมื่อกี้ผมก็มาติ๊ก input แปด แล้วก็กด submit อ่ะต่อไปมาที่ตรงนี้ไม่จำเป็นที่จะต้องเซตมันครับ ตรงนี้มันจำเป็นณเวลาไหนก็คือณเวลาที่เราต้องการให้มัน alarm ด้วย แต่ alarm ที่ว่านี่ก็คือตัวเครื่องตัวเครื่องเครื่องนั้นนะครับที่เรากดแล้วมันดัง alarm ขึ้นมา มันจะดังเป็นเสียงไซเรนซึ่งถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องการให้ตัวเครื่องมันดังเป็นเสียงไซเรนเนี่ยตรง disarm code เนี่ยก็คือมันจะมันจะเป็นการหยุด alarm ครับก็คือเมื่อเมื่อมีการ alarm เนี่ยตัวหน้าจอของมอนิเตอร์เนี่ยก็จะขึ้นโค้ดให้ใส่ ก็คือถ้าเกิดว่าเราใส่ศูนย์ไปสี่ตัวเนี่ยมันก็จะหยุด alarm ซึ่งจะเป็นเราเราสามารถเปลี่ยนได้ครับก็แล้วแต่เราก็ใส่โค้ดเดิมไปก่อน สี่ แล้วก็เราก็เปลี่ยนโค้ดโอเคอันนี้เราไม่ต้องสนใจมันอันอันที่ สาม จริงๆ ข้อที่หัวข้อที่ สาม จริงๆ ก็คือเป็นหัวข้อ alarm action ซึ่งตรงส่วนนี้เนี่ยเราจะเอาตัว เอ พี ไอ ที่เราเขียนขึ้นมาในนี้ครับถ้าเกิดเป็นมอนิเตอร์เราต้องการให้รีเลย์ศูนย์ทำงาน แล้วก็เปลี่ยน ไอ พี ให้มันซะแล้วก็เปลี่ยนตรงเลข หนึ่ง ตรงนี้ครับให้เป็นศูนย์ตัวมอนิเตอร์มันก็จะทำงาน ถ้าเป็นเลขหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นรีเลย์สองครับซึ่ง ซี สามหนึ่งห้าเนี่ยไม่มีรีเลย์สองมันก็เลยทำงานไม่ได้ ทีนี้เราใช้อันนี้ตัวที่ไม่ใช้เนี่ยก็ disable ไปครับ อันนี้ก็คือผมลองแค่ลองเฉยๆผมแค่หาว่าสายสีน้ำตาลมันอยู่ที่มันอยู่ที่ขาไหนครับ ซึ่งก็คือมันอยู่ที่ขาแปดเดี๋ยวผมปิดทั้งหมดนี้แล้วกันเพราะมันไม่ใช้ละ disable disable ได้หมดโอเค submit ไปก่อน ทีนี้เมื่อเราเมื่อเราต้องการที่จะกดปุ่มแล้วให้มันทำงานเราก็เอาตัวลิงก์ตัวนี้ครับตัว U R L H T T P ตรงนี้มาใส่ที่ตรงนี้ได้เลย เจ็ดแปด แล้วก็ action เป็น open door แล้วก็เลขหนึ่งแล้วก็ enable มัน แล้วก็ส่วนที่สำคัญที่สุดเลยก็คือจะเป็นส่วนของการ alarm siren ครับ ตรงนี้นะครับที่ผมบอกว่าถ้าเกิดว่าเรากดปุ่มปุ๊บเนี่ยเรากดปุ่มปุ๊บ แล้วก็เราไม่ปิด disable ตรงนี้ไปครับ มันก็จะ alarm แล้วก็มันก็จะเสียงไซเรนขึ้นที่หน้าจอมอนิเตอร์ตัวนั้น และการที่จะหยุดมันเนี่ยเราต้องใส่โค้ดเข้าไปศูนย์ ศูนย์สี่ตัวครับแต่ถ้าเกิดว่าเราปิดมันปิดมันไปเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าไอตัว I O แปด ขาตรงนี้มันก็เหมือนกับเป็น input ทั่วไปครับ ตอนนี้ผมปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอเคอะไรอะไรที่ไม่ใช้ก็ปิดไม่หมดก็เราใช้แค่ส่วนของ H T T P command setting ตรงนี้อย่างเดียวเรากด submit ไปเดี๋ยวทวนอีกรอบนึงครับก็ขั้นตอนแรกก็คือเรามาเปิด enable ตรงนี้ครับเปิด enable แล้วก็ปรับเป็นโหมด N C ซึ่ง default มันเนี่ยก็เป็น N C อยู่แล้ว อันที่ สอง ก็คือเป็น arming mode แล้วก็เลือกโหมดที่เราต้องการ เราเลือกโหมดไหนแล้วก็ไปตั้งค่าโหมดนั้นก็เราอันนี้ผมเลือกเป็นโหมด away ผมก็เปลี่ยน d defense delay กับ alarm delay เนี่ยเป็นศูนย์ให้หมด แล้วผมก็ submit แล้วผมก็เลือกตัวที่ผมต้องการ แล้วก็มาที่ alarm action แล้วก็ใส่ตัว H T T P A P I เข้าไป แล้วก็ enable ตรงจุดนี้ จากนั้นเราก็มาปิดตัว siren ตรงนี้ไปด้วย แล้วก็กด submit โอเคครับงั้นเดี๋ยวเรามาลองกันเลย เดี๋ยวผมจะทำการต่อขาแปดลงกาวครับ อ่ะโอเค ก็ผมต่อขาแปดลงกาวเรียบร้อยแล้วมันก็เป็น low แล้วมันก็เป็น high ซึ่งตอนนี้ปุ่มกดเราใช้งานได้เรียบร้อยแล้วครับก็เดี๋ยวนี้ผมปิดไปเลย ก็รออีกรอบนะครับ มันจะได้ยินเสียงตัว door phone มันพูด
Welcome. Please come in.
ก็ door phone มันพูดเรียบร้อยครับ ก็คือผมไม่ได้ไปกดปุ่มอะไรครับ ไม่ได้กดปุ่มที่ door phone หรือว่าไม่ได้ทำอะไรก็คือกดขา แปด ขาที่อยู่ที่มอนิเตอร์โอเคครับ วิธีการตั้งค่าก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมทวนให้อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็คือ หนึ่ง คือเราต้องมาเปิดรีเลย์ตรงจุด HTTP ตรงนี้ครับ ต้อง enable มันซะ เมื่อเรา enable มันเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ใส่ username password ที่เราต้องการ จากนั้นเนี่ยเราต้องการให้อุปกรณ์ไหนมา access เครื่องนี้บ้าง แล้วก็มาที่ core feature แล้วก็เราก็ใส่ ไอ พี เข้าไป ถ้ามีหลายเครื่องเนี่ยเราก็คั่นด้วยเครื่องหมาย comma comma หรือเปล่าไม่รู้ผมจำไม่ได้ โอเค เมื่อเสร็จตรงจุดนี้แล้วเนี่ยเราสามารถที่จะเขียน key ขึ้นมา ซึ่ง key ตัวนี้เนี่ยผมให้ไว้แล้วในคู่มือ ก็อยู่ในอ่าโฟลเดอร์ของ relay ครับ ก็ไปดูตรงอ่านไปอ่านตรงจุดนั้นก็ได้เหมือนกันครับ เมื่อเราเซตตรง relay เสร็จแล้วเนี่ยให้เรามาที่ arming แล้วเราก็เลือกไปที่โซน setting ถ้าเกิดว่าเราใช้ขาครบทุก แปด ขาเนี่ยเราก็ enable ได้หมดเลยครับ เมื่อ submit เสร็จแล้วเนี่ยเรามาที่ arming mode arming mode แล้วก็เลือกโหมดที่เราใช้งานก็คือโหมด away แล้วเราก็ไปที่ away แล้วเราก็กดติ๊ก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 ให้หมด ซึ่งเมื่อกี้เนี่ยตอนที่ผมกดใหม่แล้วก็กด submit ใหม่เนี่ยปรากฏว่าไอตัวระบบมันทำงานไปด้วย ซึ่งหมายความว่าถ้าเกิดว่าเราต่อระบบไปแล้วเนี่ยมันก็จะ alarm ทั้งหมดเลยครับ ก็ถ้าเกิดให้ดีเนี่ยเราอาจจะมาปิดตรงนี้ก่อนทีหลังก็ได้แล้วเราค่อยมา disable อ่าเราค่อยมา enable มันก็ disable ไปก่อนก็ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ alarm ทั่วทั้งสถานที่ครับก็กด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 ได้หมดแล้วก็กด submit ครับก็อ่ะอันสุดท้ายก็คือเรามาเอา HTTP เอ พี ไอ ตรงในการเปิดรีเลย์ตรงนี้มาใส่ตามขาต่างๆ ของตัวอุปกรณ์ ซึ่งจะมีทั้งหมด แปด ขาแล้วเราก็ enable มัน ตรง HTTP command setting ตรงนี้เวลากดปุ๊บเนี่ยตัวอุปกรณ์ของเราเนี่ยก็จะส่ง command ไปไปเหมือนที่เราเปิดเบราว์เซอร์แต่แค่มันไม่มีหน้าเบราว์เซอร์ขึ้นมา ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ